สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี คลิปนี้แอดเอาข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่ามาฝากเพื่อนๆกันรัวๆเลยค่ะ และถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อไม่เลื่อนผ่านก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาค่ะ เริ่มจากชื่อของ LLOUD and We Are LLOUD ได้สิทธิในเครื่องหมายการค้าและทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศ ไอ พี โดยครอบคลุมสำหรับสินค้าและบริการต่างๆ ทั้งคอนเทนต์มัลติมีเดีย บริการด้านความบันเทิง ผลิตภัณฑ์สินค้า ผลิตภัณฑ์ด้านความงามและของใช้ส่วนตัว อุปกรณ์เสริม กระเป๋าและเครื่องประดับ ของเล่นและเกม รวมไปถึงการบริการให้คำปรึกษาทางธุรกิจและอื่นๆอีกมากมายอ่ะแบบนี้เราก็คาดหวังได้เลยว่าแบรนด์ลาวจะมาตีตลาดเป็นวงกว้างทุกอย่างในรายการทั้งหมดที่กล่าวมาอย่างแน่นอน ซึ่งประเทศสิงคโปร์ถูกระบุว่าเป็นที่ตั้งประเทศที่จดสิทธิบัตรนี้นะคะ และคำอธิบายในช่อง YouTube ของค่าย We Are Lao ก็ระบุที่ตั้งว่าอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเป็นที่แน่ชัดว่าออฟฟิศของค่ายน้องตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ พอพูดถึงช่อง YouTube ของค่ายลาว ล่าสุดบอสลิสก็รับเรื่องจากแฟนๆแล้วนะคะ ที่ขอให้คลิปในช่องมีซับ English อ่ะ ก็ตามไปดูซ้ำๆกันอีกได้นะคะ เอาให้เข้าใจกันไปเลยว่าบอสก็ตอบคำถามแฟนคลับว่าอะไร เข้าไปดูย้ำๆ engage กันหลายๆ ครั้งเลยนะคะ และตอนนี้ช่อง YouTube We Are Lao ก็มียอด sub ทะลุ สามแสน sub แล้วค่ะ ส่วนใน TikTok นั้นก็มียอดผู้ติดตามทะลุ หนึ่ง ล้าน follow ไปเรียบร้อยปังปะละสรุปค่ายลาวก็รับโล่เงินจาก YouTube ที่มียอด sub ทะลุ หนึ่งแสน sub และโล่เงินจาก TikTok ที่มียอด follow ทะลุ หนึ่ง ล้าน follow รับโล่เงินกันไปเลย สองโล่จุกๆค่ะรัดมากค่ะบอส มาที่แพลตฟอร์ม Instagram บ้างนะคะ ล่าสุดคุณ Isabel Mossinger Louis Vuitton's Vice President of Fashion Communication ก็เพิ่งมา follow account Instagram ของบริษัทลาว และในส่วนของ Instagram ของน้องลิซ่านั้น คุณ Isabel เข้ามา follow ไว้ก่อนแล้วตั้งแต่งานโชว์ Louis Vuitton Fashion Week ยี่สิบสี่ แล้วค่ะ ส่วนพ่อนิโคลาชาสเกีย Artistic Director of Women's Collections of Louis Vuitton พ่อ love ลูกสาวพวกเรามากก็คือยังไง ตามไปกดไลค์เกือบทุกโพสต์ที่ลงข่าวน้องลิซ่าเลยค่ะ ไม่เว้นแม้แต่คลิป Happy Birthday LISA จาก เอ็ม ที วี ยู เค และโพสต์จาก True Money อะทุกคน เออ เอาสิลิซ่าทำให้ Creative Director แบรนด์อันดับหนึ่งของโลก มากดไลค์โพสต์ True Money ได้อะพวกเราเลิศปะล่ะและพอพูดถึงลุยวิตทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ทางหลุยก็ได้เผยโฉมหีบใส่เหรียญและคบเพลิงงาน Olympic Games Paris สองพัน ยี่สิบสี่ อ๋อมันว้าวมากหรูหราอลังการสมกับความเป็นแบรนด์ระดับตำนานจริงๆ ซึ่งก็มีหลายเสียงสะท้อนนะคะ ที่ลุ้นให้น้องลิซ่าได้ไปร่วมแสดงในพิธีเปิดโอลิมปิกเกมส์ปีนี้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากให้น้องไปร่วมแสดง เพราะคิดว่าการแสดงพิธีเปิดงานกีฬาสุดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เขาควรจะเลือกศิลปินที่เป็นคนในชาติของเขา น่าจะเหมาะสมกว่า บวกกับเกรงว่าอาจจะเกิดดราม่าขึ้นกับลิซ่าได้ ด้วยความเป็นห่วงน้อง เลยไม่อยากให้น้องไปแสดงในงานโอลิมปิกนะคะอ่ะ อันนี้ก็เข้าใจได้เลยนะจุดๆนี้ ซึ่งแอดก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะ เพราะบอสลิสของพวกเรายังมีงานอีกหลายงานที่ต้องทำอีกมาก และต้องปังแน่ๆอีกหลายอีเวนต์เลยค่ะ ดังนั้นพวกเรามาลุ้นให้น้องไปนั่งชมโชว์พิธีเปิดแบบสวยๆกันดีกว่านะคะ และสำหรับตอนนี้ตะเล็ดของพวกเราก็มีคนเจอน้องไปปรากฏตัวที่สนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ นินจาลิซ่าวาไปญี่ปุ่นซะแล้ว ไปทำอะไรเนาะอยากรู้จัง ไว้คลิปหน้าแอดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมและกดไลค์กดแชร์ยังไงคอมเมนต์มาคุยกับแอดกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลย ไหนจะฝุ่นอีกเพื่อนๆ take care ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ แอดเป็นห่วงรักที่สุดเลย มีความสุขกันมากๆนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.